ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 491 พลั้งมือฆ่าคน 3 องค์หญิงฉังผิงหน้าซีดยกมือขึ้นลูบมือของหนานกงมั่วเบาๆส่ายศีรษะพลางเอ่ยแม่ไม่เป็นไรไม่ต้องเป็นห่วง เกิดอันใดขึ้นเพคะหนานกงมั่วกระซิบถาม องค์หญิงฉังผิงส่ายศีรษะเห็นได้ชัดว่านางเองก็ไม่รู้ว่าเกิดอันใดขึ้น ภายในตำหนักยังมีศพเปื้อนเลือดอีกหลายศพนอนอยู่ที่สะดุดตาที่สุดคือร่างในอาภรณ์สีแดงเข้มเมื่อมองดูใบหน้าคุ้นเคยซึ่งเปื้อนเลือดไปกว่าครึ่งหน้าหนานกงมั่วจำได้ว่าเป็นองค์ชายในคันงออ๋องที่เพิ่งเจอกันครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้นอกจากนี้เสี่ยวเชี่ยนจะย่งก็ยืนอยู่ด้านข้างในมือถือมีดที่องครักษ์ในวังหลวงใช้ใบมีดยังเปื้อนรอยเลือดเห็นได้ชัดว่าเขาเพิ่งคว้ามันมาจากมือองครักษ์ไม่ก็เพิ่งหยิบมันขึ้นมาจากพื้นอย่างรีบร้อนเซียวเชียนชื่อและเซียวเชียนเหวยนั่งอยู่ด้านข้างใบหน้าของพวกเขาไม่สู้ดีนักทั้งคู่ต่างมองน้องชายดอวยความกังวล บนบัลลังก์มังกรด้านบนเซียวเชี่ยนเยี่ยตัวสั่นด้วยความโกรธฮองเฮาเองก็น่าซีดเช่นกันเป็นไทเฮาที่ช่วยลูบอกปลอบขวัญ นางมองฮองเฮาแล้วจึงเอ่ยฮองเฮากลับตำหนักไปพักผ่อนเถิดยามนี้ฮองเฮารู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่ง นางสัมผัสหน้าท้องนูนของตัวเอง ลูกคนนี้สำคัญกับนางยิ่งกว่าสิ่งใดจึงไม่สนใจจะปลอบโยนเซียวเชียนเชียนฮองเฮาถวายความเคารพหม่อมฉันขอตัวเพคะ ใต้บันไดตำหนักเซียวฉุนนั่งบนเก้าอี้อย่างมั่นคงมองดูคนทั้งสามแห่งตระกูลสูงศักดิ์ที่สุดในอาณาจักรเซี่ยริมฝีปากปรากฏรอยยิ้มคลุมเครือ เซียวเชียนจะย่งยังคงเหม่อลอยใบหน้าไร้เดียงสาของเขายังมีอาการงุนงงสับสนเขาเองก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนักร้องและนักดนตรีที่แสดงในตำหนักอยู่ๆก็กลายเป็นฆาตกรในความสับสนวุ่นวายเขาหยิบมีดเล่มหนึ่งที่องครักษ์ทำหล่นไว้ขึ้นมาจากนั้นคุณชายหกในเสด็จลุงคังอ๋องก็ตายด้วยมีดของเขา เชียนจะย่งหนานกงมั่วเดินไปหาเซียวเชียนจะย่งแล้วตบบ่าของเขาในเวลาเดียวกันก็เอื้อมมือไปหยิบมีดจากมือของเขามา พี่สะใภ้เซียวเชียนจะย่งมองหนานกงมั่วอย่างงุนงง ไม่ต้องกลัวหนานกงมั่วปลอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาเซียวเชียนจะย่งเอ่ยว่าข้ามิได้ฆ่าเขาข้าเองก็มิรู้ว่าใหญ่จึง บังอาจนัก บังอาจจริงๆเซียวเชียนจะย่งยังไม่ทันพูดจบเซียวเชียนเยี่ยซึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์ก็คำรามออกมาด้วยความพิโรธหลังจากอดทนอยู่ครู่หนึ่ง เซียวเชียนเยี่ยก็ทนไม่ได้ที่เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นในวันขึ้นครองราชย์ของเขา ฝ่าบาทใจเย็นก่อนพะยะค่ะทุกคนต่างรีบคุกเข่าลง เซียวเชียนเยี่ยยิ้มหยันเหลือบมองเซียวฉุนซึ่งยังมีสีหน้าเรียบเฉยอยู่ใจเย็นหรือเราจะใจเย็นได้เยี่ยงไร เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นในวันขึ้นครองราชย์คนปกติก็ยากจะใจเย็นอยู่ได้จะว่าไปแล้วเซียวเชียนเยี่ยถือได้ว่าเป็นฮ่องเต้ที่มีอุปสรรคในการขึ้นครองราชย์มาที่สุดแล้วไม่มีใครเคยเป็นมาก่อน มือสังหารพวกนี้คืออันใดกันแล้วก็เชียนจะย่งเจ้าทำอันใดอยู่เซียวเชียนเยี่ยตวาดเสียงดัง แท้จริงแล้วสถานการณ์เมื่อครู่นี้โกลาหลมากถึงแม้ว่ามือสังหารจะถูกองครักษ์กำจัดทิ้งอย่างรวดเร็วแต่ก็ยังมีผู้มีอำนาจหลายคนได้รับบาดเจ็บแทบไม่มีใครทันสังเกตว่าเกิดอันใดขึ้นกันแน่สิ่งที่ทุกคนเห็นก็คือคุณชายในคังอ๋องตายด้วยคมมีดของคุณชายสามในเยี่ยนอ๋องเพียงเท่านั้น เรื่องราววุ่นวายเป็นแน่แล้วไม่ว่าอย่างไรการที่คุณชายในคังอ๋องตายด้วยคมมีดของเซียวเชียนจะย่งนั้นก็เป็นเรื่องจริงหากคังอ๋องเอาเรื่องขึ้นมาไม่เพียงแต่เซียวเชียนเชียนเยี่ยฮ่องเต้พระองค์ใหม่ผู้นี้ที่ไม่สามารถชดใช้ให้คังอ๋องได้ ทว่าระหว่างคังอ๋องกับเยี่ยนอ๋องเองก็จะเกิดปัญหาขึ้นด้วยเซียวเชียนเยี่ยรู้สึกเจ็บหน้าผากเหมือนหัวแทบจะระเบิดออกมาเขาขมวดคิ้วแล้วเอ่ยเสียงเข้มสอบสวนเรื่องคืนนี้ให้กระจ่างโดยเร็วแล้วก็กักตัวคุณชายสามในเยี่ยนอ๋องไว้ชั่วคราวก่อน เดี๋ยวก่อนเซียวเชียนชื่อยืนขึ้นยกมือคำนับไปทางเซียวเชียนเยี่ยฝ่าบาทเรื่องของน้องกระหม่อมยังตรวจสอบไม่กระจ่างขอฝ่าบาทโปรดไตร่ตรองเสียงของเซียวเชียนชื่อยังไม่ทันเอ่ยจบผู้สืบทอดคังอ๋องที่อยู่ด้านข้างก็ไม่ยอมฟังต่อลุกขึ้นยืนทันทีแล้วจึงเอ่ยสิ่งใดเรียกว่าไม่กระจ่างเจ้าหกตายด้วยน้ำมือเซียวเชียนจะย่งเป็นความจริงที่ทุกคนเห็น ผู้สืบทอดคังอ๋องระวังคำพูดด้วยหนานกงมั่วเอ่ยเบาๆทุกคนที่นี่ผู้ใดบ้างที่เห็นด้วยตาตนเองว่าคุณชายสามในเยี่ยนอ๋องฆ่าคุณชายหกในคังอ๋อง ผู้สืบทอดคังอ๋องยิ้มหยันชี้ไปที่มีดในมือของหนานกงมั่วซิงเฉิงจวินจู่พูดเช่นนี้ขณะที่กำลังถือมีดที่เปื้อนเลืออดเจ้าหกน้องข้าไม่รู้สึกผิดบ้างเลยหรือแท้จริงแล้วผู้สืบทอดคังอ๋องก็รู้สึกกลัดกลุ้มมากเช่นกันอุตส่าห์พาพี่น้องมาที่จินหลิงทั้งทีถึงตอนกลับตายไปหนึ่งคนเสียได้ คนที่ไม่รู้คงคิดว่าเขากำจัดศัตรูและต้องการฆ่าพี่น้องของตัวเองไม่แน่ว่าแม้แต่เสด็จพ่อของเขาก็อาจคิดเช่นนั้นหากเป็นเขาทำจริงๆเขาคงทนได้ทว่านี่มันชัดเจนว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเลย หนานกงมั่วเอ่ยเชียนจะย่งและคุณชายหกในคังอ๋องไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่มีความโกรธแค้นต่อกันเหตุใดจึงต้องฆ่าเขาด้วย อีกทั้งยังเต็มไปด้วยขุนนางทั้งราชสำนักเขาใจร้อนถึงเพียงนั้นเชียวหรือ เขาใจร้อนหรือไม่ผู้ใดจะไปรู้ได้ ในเมืองจินหลิงแห่งนี้ใครไม่รู้บ้างว่าเหล่าผู้สืบทอดชินอ๋องทำตัวกำเริบเสบสารมาโดยตลอดจู่ๆก็มีเสียงแปลกประหลาดดังขึ้นในตำหนักหนานกงมั่วหันศีรษะไปด้านข้างเห็นหรวนอวีจือซึ่งนั่งตรงกลางกลุ่มขุนนางขั้นสี่กำลังจ้องมองพวกนางด้วยสายตามุ่งร้ายหนานกงมั่วยกมุมปากยิ้มเยือกเย็นช่างรนหาที่ตายจริงๆครั้งนี้หรวนอวีจือไม่ได้โจมตีเพียงเสี่ยวเชี่ยนจะย่งคนเดียวเท่านั้นแต่ยังรวมถึงเหล่าคุณชายและผู้สืบทอดผู้ปกครองเมืองที่เดินทางมายังจินหลิงด้วยยิ่งกว่านั้นเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่เย่อหยิ่งพวกนั้นแล้วคุณชายจวนเยี่ยนอ๋องทั้งสามนี้นับว่ายังควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่า ทันใดนั้นมีคนลุกขึ้นยืนแล้วเอ่ยอย่างไม่สบอารมณ์ใต้เท้าผู้นี้หมายความเยี่ยงไรอย่างไรถึงบอกว่าพวกเรากำเริบเสบสารใต้เท้าผู้นี้เป็นขุนนางที่ปรึกษาอย่างนั้นหรือหรวนอวีจือไม่กลัวและเอ่ยอย่างภาคภูมิใจข้าคือสาวชิงแห่งศาลต้าหลี่หรวนอวีจือ ไม่คิดเลยว่าหวงซุนผู้นั้นกลับไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาเลยไม่หนำซ้ำยังเลิกคิ้วแล้วยิ้มพลางเอ่ยอ้อที่แท้ก็ใต้เท้าหรวนผู้เกาะแม้กระทั่งหญิงในหอนางลมนี่เอง เกาะเก่งจริงๆเสียด้วยฝ่าบาท แม้ว่าพระองค์จะชอบคนมีความสามารถแต่จะไม่เลือกเลยเช่นนี้มิได้นะพะยะค่ะหวงซุนผู้นี้เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่คนไม่รู้ประสาแต่ในคำพูดของเขาไม่ได้รวมตระกูลฉินเข้าไปด้วยแม้แต่น้อย ทันใดนั้นบรรดาคุณชายในอ๋องก็ส่งเสียงหัวเราะขึ้นมาแม้แต่ขุนนางผู้มีอำนาจหลายคนที่นั่งอยู่ข้างๆก็อดก้มหน้าหัวเราะออกมาไม่ได้ เจ้าหรวนอวีจือโกรธจนหน้าซีดหวงซุนผู้นั้นไม่ไว้หน้าเลยแม้แต่น้อยยิ้มหยันพลางเอ่ยเจ้าว่าอันใดนะเจ้าเป็นใครถึงได้กล้าโอ้อวดอำนาจต่อหน้าข้า อีกทั้งว่าร้ายคนในราชวงศ์กล้าดียิ่งนัก พอแล้วเมื่อเห็นว่าเรื่องราวชักจะไปกันใหญ่แล้ว เซียวเชียนเย่ก็ตบที่เท้าแขนของบัลลังก์มังกรอย่างพิโรธเอ่ยอย่างเคร่งขรึมทะเลาะอันใดกันเห็นหัวเราะบ้างหรือไม่หวงซุนเบะปากหันไปคำนับเซียวเชียนเย่อย่างขอไปทีแล้วนั่งลงตามเดิม ผู้สำเร็จราชการ ท่านคิดว่าเรื่องนี้ควรจัดการเยี่ยงไรเซียวเชียนเย่มองเซียวฉุนแล้วเอ่ยถามเสียงเข้ม เซียวฉุนลูบเคราของเขาเบาๆเอ่ยตอบด้วยรอยยิ้มทุกอย่างขึ้นอยู่กับฝ่าบาทพะยะค่ะเซียวเชียนเย่สาปแช่งจิ้งจอกเฒ่าในใจมองเซียวเชียนจะย่งแล้วถามว่าเชียนจะย่งเกิดอันใดขึ้นกันแน่หากพูดจากใจเซียวเชียนเชียนเองก็ไม่ได้หวังให้เซียวเชียนจะย่งฆ่าคุณชายในคังอ๋องจริงๆยามนี้ไม่ว่าคังอ๋องหรือเยี่ยนอ๋องเขาก็ไม่ต้องการทำให้ผู้ใดขุ่นเคืองใจทั้งนั้น ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 492 จวินมั่วกลับเมืองหลวง 1 เซียวเชียนจะย่งกัดฟันเอ่ยว่ากระหม่อมมิได้ฆ่าเขาเขาเข้ามาชนกระหม่อมเองพะยะค่ะ ผ่านไปชั่วครู่พี่ชายและหนานกงมั่วก็มายืนอยู่ข้างเขาเซียวเชียนจะย่งจึงตั้งสติได้และกล่าวอย่างหนักแน่นทันที เซียวเชียนเย่เลิกคิ้วอ้อแล้วมันเกิดอันใดขึ้น เซียวเชียนจะย่งก้มหน้าลงพยายามนึกแล้วจึงเอ่ยว่า กระหม่อมต่อสู้กับมือสังหารผู้หนึ่งจริงๆแต่ไม่รู้ทำไมอยู่ดีๆมือสังหารผู้นั้นก็ล้มลงเองโดยไร้เหตุผลจากนั้นพี่ชายก็เข้ามาชน มีดในมือกระหม่อมก็ยังไว้ไม่ทันจริงสิมีคนชนกระหม่อมจากด้านหลังด้วยพะยะค่ะ สีหน้าของทุกคนในตำหนักเปลี่ยนไปหากเป็นเพราะเซียวเชียนจะย่งมีเรื่องแค้นเคืองจนลงมือฆ่าคนจริงๆหรือแม้แต่เป็นเพียงแค่อุบัติเหตุก็ยังพอว่าทว่าหากมีคนลอบวางแผนเรื่องนี้ก็หมายความได้อย่างเดนียวว่าเรื่องนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเสียแล้วคุณชายหกในคังอ๋องเป็นเพียงหวงซุนที่ร่าเริงขี้เล่นคนหนึ่งเท่านั้นไม่ส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ในยามนี้เป้าหมายของผู้ที่ต้องการฆ่าเขาย่อมไม่ได้อยู่ที่ตัวเขาเพียงคนเดียวเป็นแน่ เห็นได้ชัดว่าเซียวเชียนเย่ก็ครุ่นคิดถึงเรื่องนี้เช่นกันคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงเอ่ยในเมื่อเชียนจะย่งยืนยันว่าตนบริสุทธิ์ย่อมไม่กลัวที่จะถูกสอบสวนซิงเฉิงจวินจูเสด็จอาให้เชียนจะย่งอยู่ในตำหนักนี้ก่อนชั่วคราวรอจนกว่าการสอบสวนจะกระจ่างชัด แล้วเราจะปล่อยเขาออกไปเอง หนานกงมั่วเอ่ยหากฝ่าบาทยังเชื่อว่าเชียนจะย่งบริสุทธิ์ใหญ่จึงไม่ให้พวกหม่อมฉันพาเขากลับไปก่อนเพคะ หรือมีใครกังวลอีกว่าเขาจะหนีไปเพราะกลัวความผิด เซียวเชียนเย่ถูกแย้งจนอึกอักเราพูดเมื่อใดว่าเราเชื่อว่าเขาบริสุทธิ์ ผู้สืบทอดคังอ๋องท่านคิดเยี่ยงไรหนานกงมั่วหันไปมองผู้สืบทอดคังอ๋อง ผู้สืบทอดคังอ๋องหันกลับมาก้มหน้านิ่งคิดครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าในที่สุดในเมื่อพี่น้องของผู้ตายยินยอมแล้วเซียวเชียนเย่จึงมิได้คัดค้านหากเทียบกับคังอ๋องแล้วเขาไม่ต้องการทำให้เยี่ยนอ๋องขุ่นเคืองใจยิ่งกว่า งานเลี้ยงที่เดิมทีควรเป็นงานรื่นเริงคึกคักกลับจบลงอย่างกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเซียวเชียนจะย่งเดินตามหนานกงมั่วด้วยอาการมึนงงสับสนแต่สีหน้าของเด็กหนุ่มก็ยัดงอเต็มไปด้วยความซาบซึ้งเขารู้ดีว่าถ้ามิใช่เพราะคำพูดในคืนนี้ของหนานกงมั่วเขาคงถูกกักตัวไว้ในตำหนักหรือถึงขั้นถูกขังในคุกไปแล้ว พี่สะใภ้ขณะอยู่ในรถม้าเซียวเชียนจะย่งมองไปยังหนานกงมั่วอย่างกระวนกระวาย หนานกงมั่วยกมือขึ้นลูบหัวเขาแล้วเอ่ยอย่าเพิ่งใส่อารมณ์อธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นให้ชัดเจนพยายามไม่ให้ตกหล่นอันใดไป สีหน้าของคุณชายเซียวสามนิ่งงันเจ้านั่นแหละที่ใส่อารมณ์พวกท่านทุกคนใส่อารมณ์กันหมด แม้ว่าเขาจะบ่นในใจ แต่เซียวเชียนจะย่งก็เล่าเรื่องราวอย่างตรงไปตรงมาอีกรอบ ที่จริงเขาก็เล่าคล้ายกับที่กล่าวในตำหนักก่อนหน้านี้ยามนั้นในตำหนักเกิดเหตุโกลาหลเหมือนว่ามือสังหารจะทำร้ายผู้คนไปทั่วโดยไร้เป้าหมายเซียวเชียนจะย่งสามพี่น้องกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะในหมู่พวกเขานั้นเซียวเชียนชื่อไร้ซึ่งวรยุทธ์ส่วนเซียวเชียนเหวยก็ฝีมือธรรมดาเท่านั้นทว่าเซียวเชียนจะย่งซึ่งมีอายุน้อยที่สุดกลับมีวรยุทธ์สูงสุดทันทีที่มือสังหารเข้ามาเขาก็คว้ามีดที่พื้นและต่อสู้กับมือสังหารบรรดาหวงซุนที่มีวรยุทธ์ต่างก็ลงมือเช่นกันทว่าก็ย่อมไม่มีใครรู้ว่ายายคุณชายหกในคังอ๋องซึ่งไม่เก่งด้านวรยุทธ์ถึงไอ ดอกเข้ามาอยู่ในกลุ่มคนอันวุ่นวายนั่นได้นี่เป็นครั้งแรกที่เซียวเชียนจะย่งได้ประลองฝีมือกับนักฆ่าเขาจึงลุกลี้ลุกลนทำอันใดไม่ถูกพอคิดจะจัดการมันด้วยมีดเพียงครั้งเดียวทว่ามือสังหารกลับล้มลงไปเองเซียวเชียนจะย่งยังไม่ทันจะเก็บมีดคุณชายหกในคังอ๋องก็พรวดเข้ามาอยู่ใต้คมมีดของเขาแล้วไร้ซึ่งการตอบสนองใดๆเขาทำได้เพียงเบิกตาโพลงมองมีดที่แทงเข้าสู่หัวใจของอีกฝ่ายด้วยความตกตะลึง หนานกงมั่วเลิกคิ้วแล้วเอ่ยถามที่เจ้าบอกว่ามีคนมาชนแขนเจ้า เป็นเรื่องจริงหรือไม่ เซียวเชียนจะย่งกระพริบตามองหน้านางอย่างไร้เดียงสา หนานกงมั่วไม่ได้คาดคั้นอันใดอีกเพียงแต่รอคอยอย่างใจเย็นหลังจากนั้นไม่นานเซียวเชียนเจียนจั่งก็ยอมก้มศีรษะลงแล้วเอ่ยว่าก็ได้ที่จริงไม่ได้มีคนมาชนข้าหรอก แต่ ตอนนั้นข้ารู้สึกเจ็บข้อศอกเดิมทีข้าน่าจะพอยั้งมือไว้ได้ แม้ว่าจะไม่สามารถยั้งมือได้ทันท่วงทีอย่างน้อยก็คงไม่ทำให้ถึงตายแต่ด้วยความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเขาจึงไม่สามารถควบคุมได้ ทำได้เพียงเห็นคนตายไปด้วยมีดของเขาต่อหน้าต่อตาทว่าหลังจากนั้นกลับไม่มีอันใดผิดปกติบนข้อศอกไม่มีแม้แต่ร่องรอยใดเลย หากพูดออกไปใครจะเชื่อไม่แน่พวกเขาอาจคิดว่าตนกำลังหาข้ออ้างให้ตัวเองเสียมากกว่า ใช่อย่างนี้หรือไม่หนานกงมั่วยกมือขึ้นดีดนิ้วไปยังข้อศอกซ้ายของเซียวเชียนจะย่งเซียวเชียนจะย่งกุมข้อศอกทันทีพลางมองไปยังหนานกงมั่วด้วยความตกใจแล้วเอ่ยว่าเป็นอย่างนี้เลยแต่ว่า ตอนนั้นข้าน่าจะเจ็บมากกว่านี้มันเจ็บปวดมากข้าไม่สามารถควบคุมได้เลยหากเจ็บเพียงเท่านี้ข้ายังพอทนไหวแต่ความรู้สึกนี้ไม่ผิดแน่ เซียวเชียนเหวยที่คอยฟังอยู่ด้านข้างอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามพี่สะใภ้ นี่คือกำลังภายในหรือ หนานกงมั่วพยักหน้าเล็กน้อยแล้วจึงเอ่ยในวังหลวงมีคนเก่งกาจอยู่มากมายหากฟังจากที่เจ้าพูดกำลังภายในของคนผู้นั้นน่าจะเหนือกว่าข้าอย่างน้อยๆคงไม่ได้กว่าข้าเป็นแน่ ใครกันแน่ที่ใส่ร้ายเจ้าสามเซียวเชียนชื่อกล่าวเสียงเข้ม หนานกงมั่วไตรตรองเอ่ยว่าหากเป็นเช่นนั้นพวกเราต้องมาดูกันว่าใครได้ประโยชน์จากเรื่องนี้มากที่สุด เซียวเชียนเย่หรือเซียวเชียนจะย่งโพล่งออกมา หนานกงมั่วส่ายหัวไม่มีทางหากทำให้เยี่ยนอ๋องและคังอ๋องเคืองใจในยามนี้ย่อมไม่มีประโยชน์อันใด เซียวเชียนจะย่งกล่าวต่อแต่หากทำให้เสด็จพ่อกับเสด็จลุงคังอ๋องไม่ลงรอยกัน ก็เกิดประโยชน์แล้วมิใช่หรือแม้ว่าบุคลิกของเขาออกจะหุนหันพลันแล่นไปบ้างทว่าเซียวเชียนจะย่งก็ยังพอเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับราชวงศ์อยู่บ้างหนานกงมั่วยิ้มบางแล้วเอ่ยตอบคังอ๋องปกครองเมืองทางตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนเยี่ยนอ๋องปกครองเมืองอยู่ทางเหนือต่อให้พวกเขาไม่ลงรอยกันแล้วจะส่งผลเยี่ยงไรหรือคังอ๋องสามารถต่อสู้กับเยี่ยนอ๋องที่อยู่ห่างไกลถึงเพียงนั้นได้หรือ เซียวเชียนเหวยพยักหน้าแล้วจึงเอ่ยพี่สะใภ้กล่าวได้ถูกต้อง เลือกเสด็จลุงคังอ๋องไม่สู้เสด็จลุงหนิงอ๋องหรือ เซียวเชียนจะย่งกล่าวว่าลูกชายคนโตของเสด็จลุงหนิงอ๋องเพิ่งอายุเพียง3 ขวบเท่านั้น หนานกงมั่วหลุบตาลงพลางยิ้มแล้วถอนหายใจในเมื่อไม่ใช่ฮ่องเต้พระองค์ใหม่ก็ต้องเป็นคนที่ทั้งต้องการสร้างความบาดหมางระหว่างผู้ปกครองเมืองกันเอง และระหว่างผู้ปกครองเมืองกับฮ่องเต้พระองค์ใหม่ด้วย ดวงตาของเซียวเชียนชื่อฉายแววพี่สะใภ้หมายถึงผู้สำเร็จราชการแทนใช่หรือไม่ หนานกงมั่วยิ้มอ่อนไม่เอ่ยอันใด เซียวฉุนนับเป็นคนแปลกหน้าในสายตาของเชื้อพระวงศ์เหล่านี้ที่จริงในความทรงจำของคนจำนวนมากแทบไม่เคยได้ข่าวเกี่ยวกับเสด็จปู่รองผู้นี้เลยด้วยซ้ำแต่จู่ๆวันหนึ่งคนผู้นี้ก็ปรากฏตัวขึ้นและกลายเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ซึ่งอยู่ใต้คนเพียงคนเดียวแต่อยู่สูงกว่าคนนับหมื่นนี่คือข้อสงสัยอย่างหนึ่งความสงสัยนี้เองที่มาพร้อมกับการดูหมิ่นและความอิจฉาริษยาอย่างไรก็ตามยังมีคนอีกมากมองว่าเซียวฉุนเป็นคนร้ายกาจเจ้าเล่ห์เจ้าแผนการหากไม่เจ้าเล่ห์เพทุบายแล้วอยู่ๆจะได้ขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนได้อย่างไร พวกเขาไม่เห็นว่าราชโองการของอดีตฮ่องเต้มีคำสั่งให้ช่วยเหลือราชกิจเลยด้วยซ้ำเหมือนว่าฮ่องเต้พระองค์ใหม่จะถูกใช้เป็นหุ่นเชิดมากกว่าแน่นอนว่าการคาดเดานี้ถูกต้องเป็นส่วนใหญ่ ส่วนหนานกงมั่วที่รู้ความจริงเกือบทั้งหมดแล้วแน่นอนว่าย่อมไม่บอกเรื่องนี้ให้ใครฟังดีต่อเซียวเชียนชื่อสามพี่น้องก็เรื่องหนึ่ง ทว่าอย่างไรการเชื่อใจก็นับเป็นคนละเรื่องกันแม้แต่เซียวเชียนจะย่งที่ดูเหมือนจะหุนหันพลันแล่นและเจ้าแผนการน้อยที่สุดหนานกงมั่วเองก็ไม่ได้เชื่อใจเขาแต่อย่างใด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ